สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่ชูผู้ทุกคนครับผม เมื่อนี้ก็จะมาตามแนวทางลาวพัฒนาของแม่แหล่ วัน ศุกร์ที่สิบพฤศจิกาสองห้าหกหก ก็มาเริ่มกันเลย วันศุกร์ ศุกร์ที่สิบ หกหก ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาแม่ บนล่าง
ไก่อบโอ่ง
บนล่างวิ่งลูด บนล่างวิ่งลูด สี่ สี่กับแปดบนล่างวิ่งลูดสี่กับแปด จับคู่บนล่าง สา สาม สี่ สาม ห้า สามหก แปดสี่ แปดห้า แปดหก เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ก็มีตก กันเบิ้ล มีกันเบิ้ล สองสอง หกหก แปดแปด มีกันเบิ้ลสองสองหกหกแปดแปด บนล่าง บนล่างวิ่งลูด สี่กับแปด เพิ่นเน้นที่แปด เน้นที่แปด ส่วนตัวจับคู่ แม่แหล่บ่วงกลมให้ เลขวิ่งรูดสี่กับแปด สี่กับแปดถ้าเน้นก็ต้องเน้นหลักแปดเนาะพี่น้องเนาะถ้าเน้นก็ต้องเน้นหลักแปดนี่แหละ แต่เพิ่นบ่ขีดมาให้เพิ่นไม่ได้ขีดเส้นใต้ให้หมด แอดก็ขีดวงกลมเลยเพราะว่าเลขวิ่งรูดสี่กับแปดเน้นที่แปด ถ้าตัวเน้นก็ต้องเน้นที่แปดเนาะพี่น้อง ต้องเน้นติดแปด ถ้าตัวเน้น เลขมีสามหลักหลักสามหลักแปดหลักเก้า ถ้าตัวเน้น เพราะว่าเลขวิ่งรูดเน้นที่แปด เอาพี่น้องเข้าแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ ศุกร์ที่สิบพฤศจิกายนสองห้าหกหกลาวพัฒนาของแม่แหล่ ก็คือมือแรงละสองทุ่มครึ่ง บนล่างวิ่งรูดสี่กับแปดเน้นที่แปด ส่วนจับคู่เพิ่นก็ให้ สามสี่สามห้าสามหก สี่แปด เอ้ยแปดสี่แปดห้าแปดหก เก้าสี่เก้าห้าเก้าหก ส่วนตกกันนี่ก็คือสองสองหกหกแปดแปด แต่แม่แหล่เพิ่นบ่เน้นให้เนาะเลขจับคู่บ่เน้นให้แอดมาเน้นมาจับคู่เพราะว่า บนล่าง สี่กับแปดเน้นที่แปดแอดก็เลยมาวงเอา เน้นติดแปดเลยเนาะพี่น้อง เพราะว่าเลขวิ่งรูดเพิ่นเน้นที่แปด เดี๋ยวแอดสิให้เบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งตัวอย่างของแม่แหล่ ที่เพิ่นส่งมาให้ เอานี่เนาะพี่น้องลายมือของแม่แหล่แอดก็มาลอกมาเขียนให้มันตัวใหญ่ ให้ได้เบิ่งง่ายๆ อันนี้ขยายเต็มจอเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เนาะ บนล่างวิ่ง รูดสี่กับแปดเน้นที่แปดนะเป็นวงกลมที่แปด ส่วนจับคู่ก็ตามนี่พี่น้องสาม สามสี่สามห้าสามหกสี่แปดสี่ สี่แปด เอ้าอ่านผิดอีกละแปดสี่แปดห้าแปดหก เก้าสี่เก้าห้าเก้าหก ส่วนเลขเบิ้ลก็คือ สองสองหกหกแปดแปด นี่แหละพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอลายมือแม่แหล่ก็ได้ เพราะว่าเม็ดที่แม่แหล่ส่งมาให้ก็สิมีหมายเลขบัญชี ธนาคารธกสแหละพี่น้องแต่บ่มีชื่อชื่อจริงเพิ่นชื่อว่าจังไดดอก พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักกะจัดคัดกะพานตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ก็ขอให้พี่น้องเฮาสุขๆมันๆเรื่อยๆเฮงสุขสุขคนมื้อแรกนี่สองทุ่มครึ่ง มันๆเฮงๆปังๆกัน สู่ผู้สุขคน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เอา เพชรพารวยสวัสดีครับผม